สวัสดีครั
เฮ้ยเดี๋ยวมึงออกไปเลย
บ ทำไมอ่ะ
มึงหลอกพวกกูเข้ามาไม่ได้หรอก เอา วันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาเลย
นั่งนี้เลยนะฮะ
พี่ซีเป็นไงแจ๊ด
นอกจากบุ๋มปนัดดานะฮะที่ทำโครงการช่วยเหลือนู่นนี่นั่นเป็นคนใจบุญก็มีท่านนี้แหละฮะที่เป็นคนใจบุญ
ทำไมอ่ะ
อ้าว ชื่อเขาไง ซีสี่วัด
วัดอะไรบ้าง
วัดซับแมนวัดกับฉันไหมวัดสายตาประกอบแว่น
ตอนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้
ทิ้ง กูอีกแล้ว ไม่ดีทิ้งกลายเป็นตลกกำพร้ามุกไปเลยกู
พระเอกอย่างนี้มารายการตลกมันจะไม่เสียลุกเหรอครับ
โอ้ไม่เสียอยู่แล้วครับ
คุณทำตลกได้เหรอ
พี่
ทำได้
นี่นกกระยางสักนิดให้เขารู้ว่าเราเนี่ยเป็นพระเอกตลกขนาดไหน
ไม่ได้
เดินได้เหรอ
ทันครับพี่
โอ้เฉียบ
เด
เฉียบ
ใช่เหรอได้เห้รอเยี่ยม
เก่งอะ
สุดยอด
ได้เหรอจริงทำได้
พี่ นี่เดินชาลีแชปปินนี่ไงท้องหายไส้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงบ้าเปล่า
เดินชาลีแชปปิน
คืออะไร
ไม่ใช่คุณเดินชาลีแชปปินให้เขาดู เดินดูดิ
ไม่เล่นไม่ได้เหรอไม่เล่นได้ไหม
ไม่ได้ไม่เล่นมันก็งอนหาเราไม่เหมือนเดิม สนุกไหมมึงสนุกกับกูไหม
ซีละครยังเล่นอยู่ใช่ไหม
ครับ มีฮะ ละครก็จะเป็นปีหน้าครับ2เรื่องแต่ปีนี้เอารายการอย่างเดียว
สองเรื่องเลย โอ้อีกป่ะพี่
ก่อนหน้านั้นเนี่ยพูดได้ครับจะมีละครเรื่องหนึ่งเรื่องแก้วขนเหล็กก่อน
แก้วขนเหล็ก อ๋อของคุณแก้วขนเหล็กของเราเรื่องอะไรนะ
แจ๊ดขนเพชร
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กา แล้วตอนนี้
มึงนี่เล่นทิ้งๆขว้างๆนะบอล
จริงๆผมว่าตลกเนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่ยากที่สุดเลยนะครับที่แบบไม่เคยที่จะแบบเล่นแบบจริงๆจังๆได้แค่ comedy นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
สิงโต
สอติง
นกแก้ว
แนวกก
นกคู่
ลูกหก
นกแสก
แหนกซก
คุณซี
ครับ ครับ
วันนี้นะรายการของเราต้องขอบพระคุณคุณซีศิวัฒน์มากๆเลย สละเวลามาเล่นตลกกับพวกเรานะฮะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
ยินดีฮะ
มาเล
เมลา
สิงคโปร์
สงปิง
ฟิลิปปินส์
ฟิลิป
เอธิโอเปีย
เอธิโอป
ไอ้นั่นผวาไปหมดแล้ว มึงไปถอดชุดออกนะ